เอ้าเที่ยงแล้วบ่เนี่ย
อืม
นั่ง
เที่ยงแล้วจนค่ำ <laughs> อ๋อยังโอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับซองไอ้น้องนาเดิมๆดังแบบนี้คือการเดินจ้ะ
มื้อนี้เฮามากินหยังนี่
วันนี้เรา จะมากินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหลืองบะหมี่ขาวเด้อพี่น้อง
เบอร์ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เหลืองครับกับเส้นมาแซ่บๆกันครับผมกับ ช่องต้นกล้าครับผมมาอู้สมุน ลายไหนมากินเลย
บ่ครับเกิบอีกแล้ว
ฮ้อนๆเลยครับผม ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆเลย สดน้ำบ่ต้องปรุงนะ แซ่บเลย มา
อันนี้คือข้าวเที่ยงเฮา
แซ่บๆเลย ข้าวเที่ยงครับ
เอ้าเที่ยงแล้วบ่เนี่ย
นั่ง
เที่ยงแล้วจนค่ำ <laughs> กึดกึดกึดนี่เสียงอันนั้นตัวที่อันคาบเกือบคาบรองเท้าเนาะเนี่ย
นก โอ้ย
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ
แซ่บแฮงพี่น้อง
แซ่บแฮง เอากินหลายๆกินหลายๆเล็กน้อยหิวข้าว แซ่บสุดยอดเลย
นั่นจ้ะ
อย่าบอกไผว่ะ
ไม่เห็นเสียง
กะเว้าแน่ เอาเว้า เอาไหมแซ่บบ่
เอาว่าจ้า
แบบอยู่
มามันว่าเบิ่งอัน
อู้
มาจ้ามากินน้ำกันว่าเบิ่ง
มาจ้าไปกินน้ำกัน
นี่ ชิ้น
เมื่อกี้น้องไม่ห่อน ห่อนปาก
บ่ อ๋อกินหลายๆกินหลายๆเนี่ยอีหยังเนาะ <laughs> คืออยู่ข้างๆนี่แก๊ดๆอยู่ แซ่บเหมือนกันครับ
เขาขาดลงเกิดไหม
ขาดลงเกิบ
<laughs> กล่าวยังก็
ลงเกิบ
ว่า เดี๋ยวขาบลองเกิบอีกแล้วเนาะ ขาบลองเกิบแล้วอยู่ยากเลย มาขาบลองเกิบ
พี่น้องแซ่บแห้งพี่น้อง
อ่ะ เอาเลยเจ้า กินหลายๆอีหละ
เหมือนนั่นเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆอยู่กิ่งไม้ต้นลงมา
ก็มาตุ๊ด
กิ่งไม้ตดลงมา
แมนมันตดแห้งเด้พี่น้องโคตรตดแห้งบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเด้อพี่น้อง
บะหมี่ขาวบ่กินบ่อันเส้นขาวบ่มักบ่
อืม
น้ำก็แซ่บอยู่
แซ่บแม่พี่น้อง
อ๋อ
แซ่บตรงลูกกระตาจะออกล่ะ
บาย
ขนมลูกกระตา
อ๋อ แซ่บอีหลี
สดครับเนี่ย ผู้ใดอยากมากินตอนนี้กับน้องไม้น้องไม้ว่าเซ็ตน้องไม้เบิดล่ะ
เอา จัดไป ก่อแก้วหิวข้าวบ่เอากินไร ใส่คักๆเลย กินคักๆของเรากินคักๆ กินคักๆเลย นี่พี่น้อง กินคัก
ๆบ้านน้องไม้อยู่ในป่าเลยนี่ นี่ลุงมันนั่นนี่อยู่ในป่า
ของงั้นก็ ปลาไผ่ ปลาไผ่พวกยังนะ พวกยังเกาะซื้อเรา
สู้
ไม่สู้
หมูเด้ง
อ่ะมีเขาให้กินบ่โอ้กินเรียบเลยเอา แซ่บแซ่บ สดน้ำไหมครับ วันไหมสดน้ำไหม
น้ำไม่บ่มักน้ำ
บ่มักน้ำก๋วยเตี๋ยวมันก็ผสมน้ำไปนะ
บรรยากาศก็ครึมๆเนาะฝนบ่ตกแต่ว่าครึมเนาะแม่นบ่
ถือหนามานี่
เอากินเลย
มาครับลองเกิบ
มาครับลองเกิบเนาะ
ก็แกบอกว่า เสียง ยัง
สนาม
ก็แกบอกว่าหมาขาบร่องเกิด
เส้นก็แซ่บได้เอาบ่เส้นนี่เส้นขาวเอาบ่ แซ่บเนาะคือแซ่บเลยเอาเนื้อติล่ะเอาเนื้อลูกชิ้น โอ้ยตกเป๊ะ
นาเลตุมเปะ
แซ่บ เอาไหม
หมานี่ในหมู่บ้านหนองไม่มีแต่ซื้อแปลกๆเด้อมีไก่ KFC ปลาปิ้งปลาเผา อำเภอชัยพร แล้วก็ เสือไง เสือภูเขาเกตภูเขาไฟภูเขาทัมปี้
สมส่ง
สมทรง ตดแต่เพราะว่าเขามาตด
ใส่กันนะเอาไอ้แก้วเอาอีก
อิ่มแล้ว โอ้ยหมาตัวไหนละทับกันละ
ครับ
จบคิดแต่ยัง
เดี๋ยว
ตบขี้แตก
เหลืออยู่กินนะ
ไม่ว่าแม่น้องกินเบิดยัง
ยังไม่ไปเบิงยังบ่เห็นเบิดเลย เหลืออยู่
ก็เอาเนื้อ
เฮ้ยขอ
ไปกัน
อ่ะแกมา
แซ่บ
ใส่ข้าว
สอดข้าง
กินเลย แลกกับเส้นหมี่เหลือง
ไม่
แซ่บถือว่าผ่านเลยเจ้า
ก็คือเขียบมัน
เป็นยัง
ตอนแรกเหงื่อเขายังบ่มีเลย มันคือมีละ
แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้สุดยอดครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บท้องถิ่น
นะครับ ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับคอยติดตามต่อไปนะครับว่ามื้ออื่นพวกเฮาเสกกินอีหยังอีกเนาะแม่นบ่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ๋อยังโอ้